ดูให้ทั่วๆนะครับ ว่ามีตำหนิตรงไหนบ้าง เราก็จะดูให้แบบละเอียดกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ มาแอวสาวเหนือครับ นี่ก็สมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ น้องสาวคำหมื่นนะครับ พังบานชื่นครับผม จะเอาไปอยู่ที่ใต้สะพานนะครับ
ซุ้มใต้สะพานได้สมาชิกใหม่แล้วนะครับผม
นิสัยดีครับผม
นิสัยดีมากครับ น้องชื่อบานชื่นนะครับผม ในตั๋วในรูปพรรณชื่อน้องบัวตองนะครับ ฉายาเดี๋ยวให้คุณแม่แม่ FC ตั้งเอาเองนะครับผม ว่าจะให้ฉายาแบบไหนให้คุณแม่ FC
เป็นแม่พันธุ์นะครับ เราจะไปเป็นแม่พันธุ์ครับ
ตั้งเอาเองนะครับ นี่ครับ
เอาไปเป็นแม่พันธุ์
เป็นแม่พันธุ์ของเราแล้วนะครับ แม่พันธุ์ เราได้แม่พันธุ์สวยงามครับ อีกเชือกหนึ่งของซุ้มใต้สะพานนะครับ ครับ เดี๋ยวควานหลายจะพาวนดูรอบๆนะครับ
เฮ็ดใบใหญ่แล้ว
ว่าน้องเขาจะมีรูปร่างยังไง
ใบใหญ่
ผ่านหน่อยนะครับ
มันก็ใหม่ๆมันก็ยังบ่ทันนั่น ใจกันเนาะ
ยังไม่รู้จักคนโต้ง
ก็ดิ้นแน่อันนี้แน่ถอยแน่ธรรมดา
ตอนนี้ก็ยังไม่คุ้นเคยกับควานโต้งนะ แต่ก็ให้ควานโต้งขึ้นนะครับผม
ตอนเริ่มสร้างประมาณสัก2 ปีเนาะ
นะครับ รูปร่างลักษณะเขาก็อย่างนี้ครับ สวยงามนะครับ น่าได้ลูกเป็นโหลนะครับ เนี่ย
โอ้สาธุ
ได้เป็นโหลแน่นอนนะครับผม ให้แม่แม่ FC ครับผม
นี่ หนึ่ง
ตอนนี้ก็ยังภาษาอีสานของเราภาษาควานโต้งก็ยังสั่งไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ภาษากันนะครับผม ควานใหม่ด้วยนะครับผม
เช็ดตูดครับเช็ดตูด
ตอนนี้เขาเสียวตูดอยู่นะครับ ก็ควานเลี้ยงก็ จะเป็นภาษากะเหรี่ยงเนาะ กับเรามันก็ คนละภาษากันนะครับเราก็พยายาม สร้างความคุ้นเคยให้กันนะครับ แล้วก็ เรียนรู้ภาษาด้วยกันนะครับผม
ตัวง่ายมันพ่อเลี้ยง
น้องสวยมั้ง สวยงามมากครับ ดูหุ่นสวยงามมากครับยาว น้องยาวหน้าดีขาดี
ถ้าเราใส่เสื้อมัน
18เล็บครับผม
ถ้าเราห้อยเชือก
หูดีตาดี
ไป ถ้าจะมีช้าง
หางดี
หนักช่วงเลย
มือดีครับดีทุกอย่างครับผม
หนักช่วงเลย
แต่ก็อยากเสียวๆตูดหน่อยนะครับเพราะว่า
แต่บางคน
ควานเก่าเขาก็เคยลากไม้เนาะ
ถ้าช้างไม่มี อย่าทิ้ง
น้องจะ
รัดตรงนี้
ลากไม้โชว์นะครับไม่ใช่ลาก ไม้รับจ้าง
ใส่หน้ามามันใส่
ทั่วๆไปนะครับผม แค่เป็นลากไม้โชว์ให้แขก ที่เข้ามาดูนะครับ
ลองดูก็ตั้งหนึ่งแล้วทาน
ก็เวลาน้องถอยก็จะมีบาดแผลนิดนึงนะครับ
เอา โคมันสั่นเลย
ก็เสียวตูด ดูครับรูปลักษณะ สวยงามมากครับ น้องอายุประมาณกี่ปีเนาะ
12ครับ
12 ปีนะครับ แม่แม่ FC อายุ ก็จะอยู่ประมาณที่
11 12ครับ
11-12 ปีนะครับ
ไม่เกินนี้ครับ
นี่ครับช้างสาวๆยังไม่เคยทับที่ไหนมาก่อนนะครับ ก็ จะไปอยู่กับซุ้มท่าทรายก็จะได้ไปทับอยู่ที่ซุ้มท่าทรายนะครับ เอาไปช่วย เอาไป เป็นเพื่อนๆกับเจ ขันกับเจขมื่นนะครับ
นิ่ง มึงดีมึงหนาเอ้ามึงกันตามมันอุ่นเหรอ
ก็จะให้
นิ่ง
ดูให้ทั่วๆนะครับ ว่ามีตำหนิตรงไหนบ้าง เราก็จะดูให้แบบละเอียดกันนะครับ
ต่างคนถึงตำรวจ
ตอนนี้ดูนี่ก็
นี่ไง
ตกลงเอาแล้วนะครับผมไปอยู่
เอา
ที่ท่าลาดของเราแล้วนะครับตอนนี้ก็ควานก็จะสังเกต
ตำรวจของเกี่ยวเนาะ
ที่ตำหนินะครับผม
อันนี้โชว์รากไม้
ตอนนี้ควานจุกหรือว่าควานรักก็จะ หาตำหนิอยู่นะครับ เราก็ช่วยกันดูนะครับ18 เล็บนะครับผม นะครับดูแววตาสดใสมากๆครับผม
แล้วมันอาบน้ำอยู่นี่พระอาทิตย์อันนั้นพระอาทิตย์ อันนั้นเพิ่นให้เพิ่นของเพิ่นมาเอาอันนั้น เขาเรียกเพิ่นมา
เข้ามาแล้วดิ
เดี๋ยวของคน
เจ้าของคนมาแล้ว
มาแล้ว
นี่ฮะ
เอาแล้วเนี่ยผมจะยัง
เจ้าของแม่นะฮะ
ขี่ไปได้ขี่เดี๋ยวขี่ไปได้ไหม
นี่ครับ พ่อควานโต้งครับ
นั่นสมอคนเสียนอกที่จะเป็น
เจ้าของน้อง บานเย็น โอ้ยบานชื่นนะครับ ขออภัยนะครับผม ไปอาบน้ำเหรอ เดี๋ยวตามไปอาบน้ำครับ เพื่อนเพื่อนเยอะแยะครับผมนี่ อยู่กับคุณยาย อีกเชือกหนึ่ง ลักษณะสูงโอ้โหสูงยาวเลย นี่น้อง มาหาเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาอาบน้ำนะครับผม ให้น้อง บานชื่น อาบน้ำก่อนนะครับ
บานชื่นบานอารมณ์
เพื่อนจับหลังได้แบบนี้ผมก็อุ่นใจหน่อย เขาจะระแวงแต่กับคนอื่นมั้ง ผมสงสารผมรักผมบอกว่าผมสงสารควาน
ควานไม่มี
จากใจเลย ผมสงสารควานเพราะผมเป็นควานช้างด้วยกัน เพราะว่าช้างที่เราเคยเลี้ยง
ควานโต้งสงสารควานเก่าของบานชื่นนะครับ บานชื่นจะไม่ได้อยู่ด้วยแล้วก็แกก็นั่งเหงานะครับ
ผมเป็นควานช้าง
ดูครับแกมายืนด้อมๆมองๆนะครับเดี๋ยวควานลายจะซูมเข้าไปให้ดูนะฮะ นี่ครับ แกมาด้อมๆมองๆแอบมองครับแอบมองน้อง เป็นห่วงน้อง ก็อย่างว่านะเนาะ
ควานกะเหรี่ยง
ความรักใคร่ ความ
จับหู
เคยชินได้อยู่ด้วยกันนะครับก็ อาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อน
ไปบ่ ไปแล้วมือไปแล้วมือเลย โอ้โหตอนนั้นมันก็คอยเขาน้ำตอนนั้นไม่ใหม่น้ำงาม
ตอนนี้ก็ ทำการ เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือเวลาเราจะเอา ไปขึ้นรถนะครับก็อาบน้ำให้น้องก่อนขึ้นรถนะครับ
คนหลายที่มือเลยวะ
ฮะ คนเยอะ
นี่ ที่ตรง ต่างมันนอน
มันเป็นสนุกนะ
ช้างก็ จะนอนพื้นปูนเนาะ ช้างดินแข็งพื้นปูนนะครับก็จะเป็นสนุกนะครับผมจะแข็งกระด้างหน่อย ที่ขาที่แก้ม
ที่แก้ม
นี่
มันนอนทั้งสองข้าง
ผมว่าสองขางทางเขาสูงสูง
เอา เอา
โอ้โหน้องกินหญ้าดีมากเลยครับนี่ อาหาร นี่เป็นใบหมากนะครับผม น้องกินดีเยี่ยมไปเลย
เนี่ยตู้มากถ่ายรูปสวยงาม เรียกผม มีภรรยาโทรมาเลย
เอาไปหลังดังครับหลังครับไปฟัง ไปฟังเอามาไปครับพี่อยู่ทุกน้องผมเนี่ย คอยพี่คอยก็ไปลูกลองครับเนาะเอาไปคอยไปลูก
เอา นี่
เนี่ย
นี่
เอาเออ
เอา
ตอนนี้ก็
เออเขามาสั่นทูเลยทูสั่น มึงทูเลยเออเอาเออ
เอานี่
มึงทูคอยนะทูแห้งนะทู
นิ่งเอ้ย
หลังนะเพ่
น้องจะเสียวท้องเสียวก้นนะครับ
ทูหลัง ทูแห้งนะทูขัดเต็มเลย
เอาเอ้ย
ก็ให้ควานแฟเนี่ย
จังมันจังบอล
ค่อยๆล้างค่อยๆถูนะครับ
เออเออเออฮะเออเอานี่
เอา อี
ตบหูตีตากันเลย
เอา
เอาจับขาเลย
นิ่ง แล้วไปยืนในหูต่างตีตายโสงหมด
นี่
เอา
โอ้โหทิศเฮา
บ่มีปัญหาดอก ต่างซ้ำนี่
ฮะ บ่ถึงไปบุญหรอก
อือฮึ ถึงจะไรเนาะ
สั่งบ่ เออถูสังจัง ดำดีป่ะเดี๋ยวป่ะ
สวยสวย โอ้ยเขายังบ่เคยถูขี้ไคลคือเชือกนั่นเนี่ยเชือกนั่นถูดี
เอ้า ตัวนี้ขี้ไข่หายหมดบ่มีขี้ไข่เลย
เจ้านั้นควานเขารักษาดีแต่เชือกนี้ ยังไม่ถูไม่อาบน้ำสักทีแล้วมั้งนี่ครับ <laughs> ก็
คนหางก็เหี้ยนครับ
คนหางนี่
คือรถ
โดนเพื่อนดึง ถอยหลังโดน
เขาบอกนะ
ไปน้ำกระจับ
เพื่อนดึง
ให้ไม่ได้จับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ พา FC นะครับผมมาแอ่วเหนือนะครับ มาชม สาว บานชื่นนะครับ จะเอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับ ผมเอาไปเป็น แม่พันธุ์
ครับ
ในซุ้มนะครับ ผม ก็ฝากกด ติดตามนะครับ ผมฝากให้กำลังใจ น้องบานชื่นด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ